สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้กลับมาในช่อง Talin กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ในเกม Ranger นะครับครับวันนี้ผมก็จะมา อาสอน ไม่ใช่สอนดิแชร์เทคนิคการหาแร่ม่วงที่ตอนนี้ผมมีห้าหมื่นเก้าเนาะเดี๋ยวผมจะทำให้มันเพิ่มเป็น สักเยอะกว่านี้แล้วกัน จริงๆอ่ะวิธีการหาไอ้พวกเนี้ยมันหาง่ายนะครับหาพวกแร่เนี่ยถ้าเราขยันนะครับอ่ะผมมีอันนี้ก็ ย่อยๆไปนะ ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เพราะว่าผมไม่มีตัวนะครับไม่มีตัวไม่ค่อยได้เปิดได้ตัวนะเดี๋ยวไอ้ พี วี พี ร้อยผมก็ทำไปแล้ว ผมก็เลยไม่รู้จะ อ่าอันนี้ไว้ทำเก็บไว้เยอะๆทำไมก็ย่อย ร้อยห้าสิบนะครับทุกเดือนไม่ก็ทุกอาทิตย์นะ มันก็จะได้เยอะนะครับ ผมพยายามเหลือไว้สัก ครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่า เผื่อได้ใช้ในอนาคตนะครับจะได้ไม่ต้องแบบไปเก็บใหม่เนาะ อ่ะแค่นี้ก็พอละ ผมจะย่อยหนึ่งร้อยห้าสิบตัวอันนะครับประมาณฟาร์มมาได้อ่าสามร้อยก่อนแล้วค่อยมาย่อยนะครับผมทำอย่างนั้นนะ ก็ตอนนี้ผมก็มีแร่อยู่แปดหมื่นสองพันนะเดี๋ยวผมดูมันมีตู้กบได้ดีไหม อ่าตู้นี้จริงๆมันไม่คุ้มนะครับผมอยากได้กบม่วงสี่ตัวมาก่อนอ่ะก็ข้ามไปก่อน ก็วิธีการหาเยอะๆก็แนะนำไม่มีผมทำอยู่กี่วิธีนะวิธีแรกก็ใช้ทีม พี ร้อยไปลงฟาร์มด่าน ทุกวันนะครับอ่ะเดี๋ยว นะทีม พี ร้อยนะ ทีม พี ร้อยคืออะไรทีม พี ร้อยก็คือทีมที่มีคะแนนกบหนึ่งร้อยนะครับมีแบบเห็นไหมตรงแต้มกบเนี้ยหนึ่งร้อยนะครับ อ่ามันจะมีโอกาส drop โบนัสนะครับเป็นโบนัสสองเท่านะ ถ้าสมมติยิ่งมีทั้งสองทีมก็จะทำให้ได้ได้เยอะขึ้นเนาะ ก็หลักๆที่ผมจะใช้ฟาร์มแต่ละวันนะครับที่ทำให้ฟาร์มได้เยอะๆเนาะ วันปกติผมก็สมมติถ้าเป็นวันจันทร์นะครับสมมติอ่าสมมติวันจันทร์นะผมก็จะฟาร์มด่านนี้นะครับด่าน ด่านง่ายนะครับสิบครั้งเนาะอ่ะมันก็จะได้ไอ้แร่สีฟ้าเนาะแล้วก็ได้ตัวจุติด้วยอันนั้นคือดีนะครับได้ quest ด้วยเนาะ แล้วก็ถ้าสมมติเป็นวันอังคารนะครับผมก็จะทำเหมือนเดิมนะแต่ทีนี้ก็จะมาฟาร์มในด่านด้วยนะผมก็จะมาฟาร์ม ด่านถ้าเป็นสมมติเราอยากได้เหรียญศักยภาพด่านไหนเราก็ใช้ด่านนั้นนะผมใช้ ผมใช้ประมาณด่านอ่าอันนี้นะ สี่ศูนย์แปดนะครับเพราะว่าผมอยากได้กบเขียวด้วยนะกับ เจสสิก้านะครับกับไอตัว แร่สีเขียวนะ แล้วก็ตัวเจสสิก้าเนี่ยผมส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยเก็บไว้นะผมก็จะย่อยทิ้งนะครับ เพราะว่าผมมี พี ร้อยแล้วเต็มทีมนะผมก็เลยไม่อยากใช้ พี ร้อยตัวแบบ ไอตัวปกติเนาะผมก็เลยจะ ย่อยทิ้งนะเพราะมันได้ก็ค่อนข้างได้แร่เยอะเลยนะเดี๋ยวผมหา พลังไฟนะ อ่ะพลังไฟ นี่ไหมมันได้ ร้อยสี่สิบเจ็ดกับสิบหกนะครับถ้าจริงๆก็ไม่ก็ดองไว้เยอะก็ได้นะครับทำเป็นตัว อี เอ็กซ์ พี ไป อัพเวลตัวละครก็ได้นะครับผมทำมันนั้นนะ แล้วก็ทีนี้ผมก็จะมาฟาร์ม ทำสองอย่างเสร็จแล้วใช่ไหมผมก็ทำ quest อื่นๆเสร็จ เสร็จปุ๊บผมก็จะมาเข้าด่านนะครับเพราะผมก็จะฟาร์ม อ่าด่าน stage ของอ่าสองพันยี่สิบห้านะสมมติถ้ามันมีนะครับแล้วก็ฟาร์มให้มันครบนะสมมติเป็นด่าน collabo แล้วก็ฟาร์มทุกอันเลยนะมันจะได้ไอ้พวกแร่ อันนี้ด้วยนะห้าดาวกับสี่ดาวนะครับเอามาย่อยได้นะผมก็จะอ่านส่วนด่านนี้สองดาวคอยสองพันยี่สิบห้าเนี่ยผมก็จะเอาแค่ที่ไม่ได้ขนนกเนาะ ส่วนภูเขาไฟเนี่ยผมก็ฟาร์มทุกอันเลยนะหนึ่ง หนึ่งถึงหกเลยนะ แล้วผมก็จะข้ามมาฟาร์มลูกบาศก์เวทมนต์แค่ด่านสุดท้ายกับไอ้สี่ห้าหกนะ แล้วก็กระโหลกหินคือผมเอาถ้ามันขนนกเหลือผมก็เอาหมดเลยนะ ว่ามันได้แร่พวกนี้นะไปย่อยได้นะครับ จริงๆถ้าอยากให้คุ้มก็เอาแค่ด่านสี่ห้าหกก็พอนะมันได้สี่ดาวนะครับ นี่มันได้สี่ดาวนะครับมันจะได้ไปย่อยได้นะมันจะได้แบบ ได้แร่ม่วงนะครับถ้าเอาคุ้มๆเนาะทีนี้ถ้าขนเหลือผมก็ไปลงด่านนะครับแค่นั้นมันก็จะทำให้เราได้แร่ม่วงมาเยอะนะ อีกวิธีหนึ่งนะครับที่อ่า หลายคนไม่ค่อยที่จะอ่าเอาที่เท่าไหร่นะก็คือ การเอาตัวจุติมาย่อยซึ่งมันไม่ค่อยคุ้มแหละแต่ผมก็ทำนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติไอ้ตอนนี้ผมมีกบเท่าไหร่วะ ขั้นสูงสุดเลียวนาด ผมมีสิบเก้าตัวนะครับผมเพิ่งปั้นในตัว บินกับไอตัวบัตเต็ดไปนะไอตัวผมปั้นตัวนี้ไป กับตัวบัตเต็ดไปนะครับไปใช้ในด่านนะผมก็เลย กบหายไปหกสิบไอสี่สิบตัวนะ ตอนนั้นผมมีเยอะมากนะอันนี้ผมก็ ขาดเวลนึงก็หาอะไรมาย่อยให้มันนะ อ่านี่ หลักๆผมก็พยายามหากบนะตอนนี้หอยังติดอยู่นะครับรอผมปั้นบอสแม็กก่อนนะ ก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ